สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก อเล็กซานเดอร์ เซเฟริน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรประบุ คนที่บ่นเรื่องโปรแกรมเยอะมีแค่ทีมใหญ่กับนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะ ท่ามกลางกระแสที่นักเตะหลายคนขู่ว่าอาจจะ strike เพื่อประท้วง อเล็กซานเดอร์ เซเฟริน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปกล่าวว่า จนถึงตอนนี้มีแค่ทีมใหญ่ๆหรือนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะๆที่แสดงความไม่พอใจเรื่องโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลทั่วโลก ตลอดช่วงที่ผ่านมามีหลายคนที่มองว่าทุกวันนี้มันมีเกมฟุตบอลให้ลงเล่นเยอะเกินไป ซึ่งส่งผลให้นักเตะแต่ละคนได้รับบาดเจ็บง่ายขึ้นตามไปด้วย และมันถึงขั้นทำให้มีการขู่ว่าบรรดานักเตะอาจจะประท้วงด้วยการไม่ยอมลงเล่น โดยอเล็กซานเดอร์ เซเฟริน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลยูฟ่าได้กล่าวถึงประเด็นดังกล่าวเอาไว้ว่า เราต้องยอมรับว่าปฏิทินการแข่งขันมันมาถึงขีดจำกัดแล้ว มันมาถึงขีดจำกัดเป็นที่เรียบร้อย แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องบอกว่าเรื่องผลกระทบมันแตกต่างกันเมื่อเทียบกับแต่ละสโมสรและนักเตะแต่ละคน บางฝ่ายบอกว่าทุกวันนี้มันเยอะเกินไป แต่บางฝ่ายบอกว่ายังมีช่วงที่ว่างอยู่ คนที่ไม่พอใจมีสิทธิ์ที่จะแสดงออก ผมเองยังยืนกรานตามที่พูดไปเมื่อ 2 เดือนก่อน นั่นคือมันไม่มีที่ว่างให้เพิ่มเกมลงไปได้แล้ว แต่ผมต้องถามด้วยว่าใครกันที่กำลังบ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนที่ทำแบบนั้นมีแค่พวกที่ได้รับค่าเหนื่อยก้อนโตและทีมที่มีขุมกำลังซึ่งเต็มไปด้วยนักเตะชั้นยอดตั้ง 25 คน แต่คนที่ได้รับค่าเหนื่อยน้อยกว่าและทีมที่แทบจะจัดทีมลงเล่น 11 คนไม่ได้นะไม่เห็นบ่นเลย พวกเขาอยากเล่นฟุตบอล อเล็กซานเดอร์ เซเฟริน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปกล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา อาดามา ตราโอเล่ ปีกของฟูแล่มออกมาเปิดเผยถึงการสนทนาระหว่างเขากับเป๊ป กัวร์ดิโอลาหลังจบเกม premierleague ที่แมนซิตี้เอาชนะฟูแล่มไปได้ 3-2 เมื่อสัปดาห์ก่อน โดยอาดามา ตราโอเล่ได้กล่าวเอาไว้ว่า ผมรู้จักเขามาหลายปีแล้ว แต่เขาก็ชื่นชมผมเสมอมา เขาคือโค้ชที่ดีที่สุดในโลกอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจบเกมเขาเข้ามาหาผมเพื่อบอกว่ามันเป็นเกมที่ดี เขาให้คำแนะนำผมเกี่ยวกับวิธีการจบสกอร์จากโอกาสที่ผมมี ผมได้พบกับเขาที่บาร์ซ่าเมื่อผมมาถึงแอสตันวิลล่าผมยังได้คุยโทรศัพท์กับเขาด้วย และเขาก็เป็นมิตรเสมอมา อาดามา ตราโอเร่กล่าวสำหรับสโมสรแมนซิตี้ยังไม่แพ้ใครใน premierleague โดยพวกเขารั้งอันดับ 2 ของตารางโดยลงเล่นไป 7 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 มี 17 คะแนนตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงเพียงแต้มเดียว ในขณะที่ฟูแล่มแม้จะแพ้ในเกมนี้ แต่ก็ยังมีผลงานที่ดีอยู่อันดับ 8 ของตารางโดยมี 11 คะแนนจาก 7 นัด มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังยืนยันว่าอูโก วิอาน่าจะกลายเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวานนี้มีข่าวว่าวิอาน่าคือเป้าหมายแรกๆที่เรือใบสีฟ้าต้องการตัวมารับงานต่อจากซิกิเบเรกิสไตน์ที่จะอำลาทีมในปี 2025 ตอนนี้รายงานยืนยันแล้วว่าแมนซิตี้สามารถบรรลุข้อตกลงกับผอ.ฟุตบอลของสปอร์ติ้งลิสบอนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เชื่อว่าการประกาศแต่งตั้งวิอาน่าจะมีขึ้นอย่างเป็นทางการภายหลังจากเบเรกิสไตน์อำลาสโมสรไปหลังจบฤดูกาลนี้ทั้งนี้หลังจากแขวนสตั๊ดไปในปี 2016 วิอาน่าซึ่งปัจจุบันอายุ 41 ปี ผ่านการลงเล่นให้กับทีมอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สปอร์ติ้งลิสบอน และบาเลนเซีย ก่อนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผอ.ฟุตบอลของเบเลเนนส์ในโปรตุเกสเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2017 และก้าวลงจากตำแหน่งเพียง 6 เดือนต่อมา โดยวิอาน่ากลับไปสปอร์ติ้งลิสบอนในปี 2018 โดยรับตำแหน่งเดียวกัน และเขาเป็นเบื้องหลังของการเซ็นสัญญาแข้งดังมากมาย อาทิเช่นมานูเอล อูกาเต้จากฟามาลิคาล เปโดร ปาโรจากแมนซิตี้ และวิกตอร์ เกียวเคเรสจากโคเวนทรีซิตี้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเรคคอร์ดสื่อของโปรตุเกสรายงานว่า อูโก วิอาน่าเล็งดึงรูเบน อาโมริมนายใหญ่ของสปอร์ติ้งลิสบอนตามมาทำงานที่แมนเชสเตอร์ซิตี้หากได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการกีฬาแทนซิกิเบริกิสไตน์เบริกิสไตน์เตรียมอำลาเรือใบสีฟ้าหลังจบฤดูกาลนี้ หลังจากประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมกับสโมสรตลอดระยะเวลา 12 ปีที่ผ่านมา และมีส่วนสำคัญในการดึงเป๊ป กัวร์ดิโอลามาคุมทีม ก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังระบุว่าเวียนาที่ปัจจุบันทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการฟุตบอลของสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานแทนเบริกิสไตน์จากรายงานของสื่อแดนฝอยทองเผยว่าเวียนาอาจจะดึงอาโมริมตามมาทำงานด้วยกันในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหลังพาทีมทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมและเคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ซึ่งสัญญาปัจจุบันของเป๊ป กัวร์ดิโอลากับแมนซิตี้จะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้และยังไม่แน่ใจว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่โดยมีความเป็นไปได้ที่จะลาทีมไปพร้อมกับเบริกิสไตน์ด้วย
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ